เผาอื่นเผาอื่นไปแล้วไปแล้ว เห็นไหม มาหาแม่เจี๊ยบแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่ เอฟ ซี ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบ กับความ สนุกสนานโปกฮาอีกรอบหนึ่งครับวันนี้ พ่อเปาได้อะไรมาใส่ให้นะพ่อเปา โอ้สุดยอดเลยน่ารักมากเลยครับ จากไหนครับนี่จากไหนครับ
จากคุณพี่จตุรงค์ครับผม
โอ้ขอบพระคุณอย่างสูงคร
ถอยถอยถอยถอัย
บคุณพี่จตุรงค์ครับผม ขอให้มีชื่อเสียงกังวานไกลเหมือนกระดิ่งนะครับเหมือนที่เสียงกระดิ่งนะครับ
มามามา
ขอให้มีความสุขครับผมขอให้มีความเจริญครับผม
มาดูดิ
โอ้
ที่ยังใส่กันดิ
อ่ะย่ำ อู้มิ่งขึ้นรอเถอะครับ
ยาวเลยนะเพื่อนโอ้พอดีเลยเนาะ
ยาวยาวอีกยาวอีกยาวยาวไป
พอดีเลย
ดีเหรอเอาขึ้นอีกไหม โอ้ไม่จับ
ไปแล้ว พอดีมาก
เฮ้ยดูดู
เออ
โชคกระดิ่งไหมจะซื้อดอกเสียงมวนบ่ครับ เออเสียงมวนมา
ดังดีดังเพราะมากเลยดังเพราะมาก
เสียงมวนมา เออกังว่านดีเนาะ
ดังไม่ค่อย ดังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ขนาดยังไม่วิ่งเดี๋ยวลองขาวิ่งดังดี
โอ้ น้ำเม็ดลาดิน้ำเม็ดลาน้ำเม็ดลา มาเลย ครับก่อนรอสิ โอ้โหนั่งเดียวเลยครับ
อ๋อเอาลงเอาลง
ครับก่อน
เอาลง เอาลงเอาลง
ครับ
เอาลงเอาลง เอาลงเอาลง
เหมือนว่าอาลากอาบน้ำเย็นเย็นพ่อโอ้ คุณย่าพระอาบน้ำโอ้นั่งแล้วครับนั่งแล้ว
เอานอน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  เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
เออ
เออ
ได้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 
ลองฟังเสียงกระดิ่งดิลองดีไหม
ได้เม็ดได้เม็ด
สงสัยกำลังหิวหรือเปล่า
สงสัยจะแม่น่ะ อากาศเย็นอยู่พ่อวันนี้อากาศเย็นแห้งครับ เมื่อคืนอาลานอนหนาวหนาว คิดตั้งแต่ผู้เช้ามาแต่ก่อนผู้เช้าเลย ไปละไปละ พาไปพาออกกำลังกายเนี่ย
ฟังเสียงกระดิ่งที่ลองวิ่งจะดังไหมโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปละไปละพาหลาไปใช้ละนั่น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 พี่พี่ไปเลยเลยเลย
ไป
เฮ้ยเพิ่น
ครับ
คักขนาดวะ ลูกช้าง
ครับ เออ
โอ้นี่แหละครับลูกช้างอายุจะแปดเดือนพรุ่งนี้มะรืนนี้ครับ
เฮ้ยเห็นแล้วเฮ้ย
นั่นนั่นฮึฮึ ฮึ พ่อนมนมพ่อนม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  นมพ่อนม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  ใช่ยัง เพื่อนอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวตึงสายกันหน่อยก็
คือชอบแท้เนอะนี่ฮะนี่
โอ้มองลาลา
ฮะ
ออกดิ
ที่ อ่าตรงนี้บ่
เนียน บกบุกนี่เลยคนก็แย่งกันเลย
เอ อ คนอยากกันเลยดิ
เห็นอะไรมานี่คนหยาดกันเลย
อยากกันดึงเลย
หยาดกันเลย
มันนิ่งขนาดวะ มันนิ่งดีเถอะวะ
ใส่กระดิ่งเหล่านึ่งเลย
นิ่งเลยครับ ปกตินี่จะไม่ยืนให้ใส่อย่างนี้นะจริงๆอ่ะ จากล็อกเล็กล็อกเล็กล็อกเล็กแล้ว แล้วไปพ่อแล้วไป มาพี่มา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 เป่ามาเป่า
มามามา
มาลงมาลง
มาพี่พี่
มาลงเออมาเลย
นี่นะเด้อไปเด้อ
มามามา
ไปเด้อ โอ้ยสบาย แบบดูดิแบบดู
แบบดูครับแบบดู
แบบแบบแบบอ้วนเลย แบบดูลูก
พออื่นพออื่น ไปแล้วไปแล้ว เห็นต้องอยู่ดิ พูดอ่ะพูดอ่ะไป ทำเป็นวยานหนี
เวลาเราไป
เออ
วิ่งหางชี้มา
ทำเป็นเลยเขาดิ อะไรทำท่าที่ดอก อะไรนอนนอนสินอนสินอนลงสิ
เอาเทียบ
ลง
เทียบ เทียบลง
เอ
เทียบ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 
อ
เอาเดินเดินเดิน
หมอกินนมกัน
มันมีกันมันมีกันมันแข็งมันแข็งเจ็บตูด
ไปลูกไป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 
มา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 
เออ
เออ
เออ เออ
เทียบเทียบ
เออ
เทียบกัน
เออ
เทียบลง เทียบเอาเร็วเร็วเร็วเทียบเทียบ เทียบเทียบ เทียบเทียบ
เออ เออคักอีหลีเพิ่นคักอีหลี นั่นน่ะ นั่นน่ะ เสียงมวนมาพ่อกระดิ่งเสียงมวนมาครับ กระดิ่งเสียงมวนมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปนี่ย่อนไปนี่ ไปแล้วไปแล้ว
พูดหน่อยว่าคุณพ่อ
เดี๋ยว ไปนี่ย่อนไปนิดนึงเออ
ระวังแต่ เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นน่ะเพิ่น <laughs> ไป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  ลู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 
ครับอ่ะ นอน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  ลงลง ลงลงลง
อือนอน
นอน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 
<laughs>
ไอ้เราเบิ่งเบิ่ง
มามาลูกมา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 
พี่พี่
เร็วเร็ว เร็ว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  มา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  เฮ้ยแม่เรียกแล้วครับแม่เรียกแล้ว แม่เรียกครั้งที่หนึ่งแล้ว
มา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 
ฮึฮึ มาเร็วมาเร็ว มิ่ง มิ่ง
ระวังลอยมือเด้อ
มิ่ง
แรงท่านมาเลย
มิ่ง
ไปดูคอยดูคอยดู ลูกช้างอย่าตกใจหรือเปล่าอยู่อยู่อยู่คนเดียว
มาแล้วมาแล้ว
ลง
มาหาแม่เจี๊ยบแล้ว มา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  ตกใจ อุ้ยจะเตรียมหลานจะชันไหม อุ้ย มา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  เตรียมหลานชันไหม
มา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  เบรกลากรอเลยเมื่อกี้เบรกโคตรดีเลย
เออเป็น
เดี๋ยวว่าต้องกินน้ำมากินน้ำกันมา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 
มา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  เร็ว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 
กินน้ำกันมาพี่ พี่
หิวน้ำมานะ
กินน้ำกัน
ทางขวาล็อกครับ
กินน้ำกันมามาพี่พี่
เมื่อมันเมื่อวานไปงานเขาไหมนี่ฮะ
ไม่ได้ไปเลยครับผม
ไม่ได้ไปบ่
น้ำกัน
ไปสิ
มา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 
ไปลูกไปไปหอเปาไปไปไป
มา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 ถอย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  ถอย
ไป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 
จะไปสีเลยเสานี่หักได้เลย
โอ่ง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  นี่
พี่พี่
ขนมเม็ดหล่อ เฮ้ย ไปลูกไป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  โอ้ยเหยียบ แตก โอ้ย
แตกแล้วแตกอีก
แต่อันนี้ไม่แตกครับโดนเหยียบหลายรอบแล้วครับนี่
ตัวนี้ไม่ใช่ มิ่งมงคลทำบ่หนึ่งสองสาม
ใช่แล้วเขาเลยเขาหมดแล้ว
มามา กินน้ำมาเร็ว ย่านเขาจับอาบน้ำเลย
ไม่เอาไม่เล่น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 
มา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 
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา นิ่ง หนาว
มันแลนไปทั้งสุด
เออ เฮ็ดยังไงล่ะนะครับป๊าเลยนะคนหนาว เอ้ย โอ้โอ้โอ้ ไปเลยไปดิไปเลย แม่ พ่อเป๋าแกงลาแม่ พ่อเป๋าแกงลาครับ เขาล้างหน้าให้เฉยๆไปไปล้างหน้าก่อนเร็ว ไปล้างหน้าก่อนเร็ว ไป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  ไปไปไป ไปล้างหน้ากันลูกไป จริงๆก็อยากเล่นอยู่แล้วคิดว่านี่ <laughs> อันนี้แหละครับอะไรเล่นมาวาดครับ คุณตาคุณย่าเฮเลนครับโอ้โหขึ้นอยู่ได้เลยเอาแต่เช้าเลย <laughs> อืมอือ อือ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  อืออือ อือข้าขนาดเพื่อนนี่ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้มิ่งด้วยนะครับ โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ถึกใจหลานเลยครับผม ถึกใจหลานยังแห้งเลย อย่าเพิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ